รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรม นำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริ คำขวัญของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล ข้อมูลของสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล ตั้งอยู่เลขที่ 299 หมู่ที่ 7 ตำบลเกตรี อำเภอเมือง จังหวัดสตูล เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 803 คน จำนวนบุคลากรของโรงเรียน 82 คน บริหารงานโดย นางสุพรรณาแก้วเพิ่มพูน จากการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล มีผลการประเมินตนเองในภาพรวมอยู่ในระดับดีเลิศ ผลการดำเนินงานของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ของการจัดการศึกษารูปแบบทวิศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และมีการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะ 3 ด้าน ได้แก่ ทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิต โดยมีการจัดการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วยวิธีการและกิจกรรมอย่างหลากหลาย ตามศักยภาพและความถนัดของผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด การปฏิบัติจริง สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น Active Learning โครงงาน การปฏิบัติจริง และมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารภาษาไทย และภาษาอังกฤษ เช่น โครงการค่ายต่างๆ กิจกรรมวันสำคัญ การบูรณาการกับชีวิตในประจำวันของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 80.53 สูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่านออก RT คิดเป็นร้อยละ 81.88 สูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดต่อเนื่องตลอด 3 ปี ผู้เรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน สื่อสาร และคิดคำนวณในระดับยอดเยี่ยม และผู้เรียนร้อยละร้อยมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด นอกจากนี้ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดและแข่งขันต่างๆ เช่น รางวัลพระราชทาน รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน เทคนิคการบินโดรนแปลอักษร รางวัลเพชรรัตนชาติ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ 69 รางวัลการแข่งขันมหกรรมวิชาการ จังหวัดชายแดนใต้ และรางวัลอื่นๆอีกมากมายเป็นต้น มาตรฐานที่ 2 ด้านกระบวนการ บริหารและการจัดการ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล บริหารจัดการศึกษาโดยใช้หลักการ มีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการวางแผนด้วยการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ โครงการ กิจกรรม และผู้รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน ในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และได้นำสู่การปฏิบัติในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินงานตามที่กำหนดไว้ในแผน ซึ่งสอดคล้องกับการปฏิบัติงานตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนใช้รูปแบบรายาสตูลโมเดล ร่วมกับกระบวนการ PDCA ในการบริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ มีความรอบรู้ มีความสามารถ เน้นคุณภาพให้เกิดขึ้นอย่างรอบด้าน ทั้งคุณภาพด้านสถานศึกษา คุณภาพด้านครู และบุคลากร โรงเรียนมีการกำกับ ติดตาม ประเมินผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงาน ตามแผน ตามลำดับ สายบังคับบัญชา มีการนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุง แก้ไข พัฒนาในปีการศึกษาต่อไป และมีรายงานผลการบริหารจัดการของสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน
ให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ
ระดับมัธยมศึกษา รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม รางวัลทรงคุณค่าสพท.โอเบกอวอร์ด เหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยม รางวัลโรงเรียนต้นแบบด้านการส่งเสริมพหุวัฒนธรรมท้องถิ่น และได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาส่งเสริมความเป็นเลิศ ด้านดนตรี นาฏศิลป์ นอกจากนี้ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพท.โอเบกอวอร์ด ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับประกาศเกียรติคุณ บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศ อันส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล ได้มีนโยบายให้ครูผู้สอนทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทุกรายวิชาที่รับผิดชอบ เน้นการจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ เทคนิคการสอนด้วยวิธีหลากหลาย เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด โครงงาน การปฏิบัติจริง สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ทั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ต่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อนำข้อมูลการพัฒนา ปรับปรุงแก้ไขการเรียนการสอน ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพท. โอเบกอวอร์ด ระดับชาติจำนวน 3 คน รางวัลครูดีศรีสตูลจำนวน 2 คน รางวัลเพชรรัตนชาติ บุคคลตัวอย่างดีเด่นที่ทรงคุณค่า สาขาครูผู้สอนสร้างชื่อเสียงระดับประเทศ ด้านความเชี่ยวชาญ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีเด่น ได้รับประกาศเกียรติคุณ บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ ทางด้านการศึกษา ซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศ อันส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 12 คน เป็นต้น จุดประทีปดวงใดก็ไม่เหมือน สงเคราะห์เพื่อนผู้ขาดวาสนา ชีวิตน้อยค่อยชื้นตื่นขึ้นมา ดั่งแสงแจ่มเจิดจ้าของตะวัน ประพันธ์โดยหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ขอบพระคุณค่ะ